รูป
หมดจะเออ
รูปอ๋อครับ
เออ สรุปแล้วคือเขาเขามาเล็งว่าเป็นคู่แล้วว่าเอสเธอร์ลบรูปคู่หมดเลยตรงนี้เคนว่าใช่ใช่คือ
ใช่ใช่ ใช่คือเขาไม่ได้ลบครับเขาแค่แบบซ่อนไว้ครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เออ
มันเกิดจากอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นเยอะต้นไม้เยอะเกินไป
อ๋องอนงอนงอนอย่าง
งอนเหรอ
เรียกว่างอนกันเลยนะ
งอน
ใช่อาจจะแบบไม่มีเวลาแบบแบบเล่นกับเขามั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับ
เออ
แล้ว
<laughs>
แล้วเราได้มีเคลียร์มีง้อเขาหรืออะไรแบบยังไง
ก็ก็ก็จริงๆก็เคลียร์หมดแล้วครับผมก็ไม่รู้ด้วยครับผมก็เพิ่งรู้วันวันเดียวกับที่ออกข่าวแหละครับ
เออเออ เออเออมันก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณอะไรเตือนเรามา
ก็เหมือนจะมีนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบไปแบบโฟกัสมากเพราะว่าคิดว่าแบบ เออช่วงนี้แบบเหนื่อยๆแบบเรื่องนู้นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นแบบผู้ชายโง่ๆอะครับผม
อืม
แล้วคุยกันครั้งนี้เรามีข้อตกลงกันไหมครับว่าเอ้ยต้องมีแบ่งเวลาให้ยังไงวะเออ
หรือเขามีตัดพ้อเลยไหมว่ารักต้นไม้มากกว่ารักน้องเหรอ
<laughs> ก็ก็มีบ้างครับแต่ก็แต่เขาก็เข้าใจแล้วครับก็เข้าใจแล้วก็ก็คุยกันแล้วครับไม่มีอะไร
อืม จริงๆปกติมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะการงอนกันอะไรกันอย่างเงี้ยสำหรับเราอะคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ปกติครับแต่แค่แบบ
อืม
ครั้งนี้เขาแบบเขาบอกว่าเขาก็ทยอยลบทีละรูปนะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ลบ
อุ้ย
เหมือนมีเขา
ได้
<laughs> เหมือน
ดาวเหมือนทำทันบน
ได้ยินได้ยินเรารู้สึกยังไงบ้างตกใจใจหายไหมเออ
ก็รู้สึกว่าแบบ เขาก็แบบอ้าวเนี่ยได้ดูไอจีบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกไม่ค่อยได้ดูเลยแบบเปิดแต่ไอจีต้นไม้ครับ ก็
เออเออเออ
อันนี้ถือว่าเขาเป็นงอนแรงที่สุดในชีวิตนะ
<laughs> ก็รู้สึกแรงนะฮะก็แบบเขาบอกเนี่ยไม่ได้ลบทีเดียวนะแบบค่อยๆลบทีละรูปทีละรูปแบบ ไม่รู้แบบจะสังเกตหรือเปล่าสุดท้ายก็เกือบหมดอ่ะ
อืม
เออ
ก็ไม่รู้อะไม่รู้อยู่ดีครับ
เออเออ
อืม
ก็โอเคครับก็ไม่อะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าก็รู้ว่าน้องก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยผม
อืม
อืม
เองก็ก็ไม่ได้อะไรครับ
อืมอืม
แล้วไปงอเขายังไงอ่ะ
ก็ ก็คุยกันครับก็ไม่ได้ง้อแบบอะไรมากมายก็คุย
เออ
อืม
กันบอกว่าเออโอเคต่อไปแบบจะ balance เวลาใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะเล่นกับน้องมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็
แสดงว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราเลิกกันนะพี่อะไรอย่างงี้
อืม
<laughs> บอกไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
อืม
อืม
แบบชิลๆครับ
มันทำให้เคนต้องจัดตารางชีวิตใหม่ยังไงบ้าง
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแค่ แค่เหมือนแบบเออแบบแบบคุยแบบ take action กันมากขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างอาทิตย์หนึ่งเขาแบบเขาขอไหมต้องอยู่กับกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
ไม่ได้ขอครับเขาบอกทุกอย่างก็ก็เหมือนเดิมเขาเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอย่างเงี้ยจะ
แต่ไม่แต่ไม่ได้ยื่นว่าต้องเลือกระหว่างหนูกับต้นไม้
ไม่ไม่ ไม่ครับไม่ก็เออ
เออ
ช่วงนั้นเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า ยังทำความเข้าใจไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเออ
ทำความเข้าใจกับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือทำความเข้าใจได้แล้วโอเคคบกัน
อืม อืมแฟนคลับสบายใจได้เนาะเพราะว่าตอนข่าวลือมาหูถึงขั้นแบบหลายคนตกใจเลยอะว่า
อืมแล้วพอไปดูไอจีประกอบกับรูปหายหมดเหลือแต่รูปคู่ที่เป็นพรี
อืม
ผมยังงงอยู่เลยยังแบบว่าไปดูต้นไม้ด้วยกันอยู่เลยแบบเอ้า
เซนเตอร์
อะไรวะ
แสดงว่ามันเป็นคลื่นใต้น้ำมาเงียบๆเออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ แต่ก็โอเคเขาก็เข้าใจแล้วผมก็เข้าใจแล้วก็จบครับไม่มีอะไร
อืม
ก็เลยไปเล่น TikTok ด้วยกันนะ
ก็ไปเล่น TikTok ด้วยกันแทน
สยบเนาะสยบ
ก็จริงๆเขาก็ชวนผมหลายรอบแล้วแหละแล้วผมก็แบบว่าเอ้ยถ้ามันเต้นไม่เป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ
ก็อาจจะเป็นแบบว่าเพราะว่าผมเขาชวนผมเล่นผมก็ไม่ค่อยเล่นผมชวนเขาเล่นเขาก็ไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชวนเล่นกันไม่ค่อยถูกจังหวะ
อืมอืม
อืม
จริงๆพามีการพาเขาไปที่สวนเราบ้างไหมพาไปดูพาไปดื่มด่ำธรรมชาติ
ก็ช่วงนี้ก็ร้อนนะครับก็แค่ผมไปคนเดียวก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> ก็สงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีเขาก็ก็ดูสวนที่แบบที่ที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยที่สวนที่ที่ที่ผมทำไว้แบบไม่ใช่ขนาดใหญ่อะครับส่วนถ้าไปสวนใหญ่คือผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็จะยิ่งไม่มีเวลาอีกหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเข้าใจแล้วไม่มีอะไรครับ
อืม แล้วเขาจะกลับมาคืนรูปเราเมื่อไหร่หลังจากซ่อนไปนาน
ไม่ได้ถามเลยครับผมไม่ได้แบบซีเรียสอะครับ
อืม
คือจะคืนหรือไม่คืนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็คืนครับไม่มีอะไรครับ
ถ่ายใหม่
ใช่ใช่แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
โอเค
ค
<laughs> ครับขอบคุณ
ครับ
่ะ
ครับ